ครับเราจะพาทุกท่านไปที่จังหวัดอุบลนะฮะครับจังหวัดอุบลก็จะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ที่มากไปด้วยวิชาอาคมมากมายนะฮะครับหลวงปู่สวัสดิ์วัดป่าแสนอุดมนะฮะครับก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้ร่ำเรียนวิชาจากอาจารย์ซึ่งเป็นพระหรือฆราวาสนะฮะ เรียกว่าสืบสานตำนานเรื่องราวของพลายต่างๆมามากมายแล้วท่านก็ได้ทำขุนแผนผงพรายกุมารมายุคต้นๆเมื่อปี 14นะฮะเป็นที่เลื่องลือและเป็นที่ต้องการของชาวต่างชาตินะฮะครับหลวงปู่สวัสดิ์ครับท่านเป็น เรียกว่าอยู่ที่วัดป่าแสงอุดมนะฮะครับนี่คืออาจารย์ชินพรสุขสิทธิ์ศิษย์พุทธคมของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะท่านได้ถวายผงพรายกุมารที่หลวงปู่ทิมได้อธิษฐานจิตได้ปลุกเสกไว้เมื่อปี 17กับหลวงปู่สวัสดิ์เพื่อนำไปจัดสร้างวัตถุมงคล รุ่นเทพรัญจวนนะฮะครับก็แล้วก็อาจารย์ชินพรสุขสิทธิ์กับหลวงปู่สวัสดิ์ก็เป็นประธานกดนำฤกษ์นะฮะครับ ขุนพระขุนแผนผงพรายกุมารรุ่นเทพรัญจวนนะฮะที่วัดป่าแสนอุดมนะฮะครับก็เป็นที่ฮือฮาและอาจารย์ชินพรก็ยังถวายพระชัยวัดน้อยรุ่นมหาปราบสร้างไว้เมื่อปีพ.ศ. 2536นะฮะเพื่อที่จะนำมาบรรจุด้านหลังของขุนแผนผงพรายกุมาร ครับรุ่นเทพรัญจวนนำฤกษ์นะฮะมีจำนวนไม่กี่องค์นะตอนนี้ได้หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ยังมีปกใบมะขามนะฮะครับก็พิธีวัดช่างให้พิธีวัดละหารไร่นะฮะ อาจารย์ชินพรได้ถวายกับหลวงพ่อสวัสดิ์หรือหลวงปู่สวัสดิ์ให้นำมาประดิษฐานที่ด้านหลังของขุนแผนผงพรายกุมารรุ่นเทพรัญจวนนะฮะนี่คือพิธีกดนำฤกษ์ครับของพระขุนแผนผงพรายกุมารรุ่น เทพรัญจวนนะฮะครับนี่คือหลวงปู่สวัสดิ์ท่านก็จะนั่งบริกรรม เรื่องว่าปลุกเสก พระขุนแผนผงพรายกุมารรุ่นเทพรัญจวนที่ได้กดนำฤกษ์โดยท่านแล้วก็อาจารย์ชินพรสุขถิตนะฮะครับเราจะเห็นบรรยากาศนะฮะก็จะมีแขกเรือต่างๆครับอันนี้ก็จะเป็นพระขุนแผนผงพรายกุมารนะฮะครับกดนำฤกษ์ด้านหลังนี้จะฝังพระชัยวัฒน์ชินบัญชรน้อยรุ่นมหาปราบสร้างไว้เมื่อปีพ.ศ. 2536นะฮะครับก็ก้นของพระชัยวัฒน์นี่จะอุดด้วยผงพรายกุมารอันนี้อาจารย์ชินพรสุขถิตก็ได้ ถวายให้กับหลวงปู่สวัสดิ์เพื่อนำมาประดิษฐานด้านหลังเนี่ยแต่ตอนนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะด้านหน้าฝังตะกรุด เงินนะฮะครับมาอีกพิมพ์หนึ่งก็คือนี่กดนำฤกษ์จำนวน109องค์นะก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับมวลสารนี่ไม่ได้พูดถึงไม่ว่าจะเป็นผงพรายกุมารหรือจะเป็นผงมวลสารต่างๆจะเป็นทับทิมเสกนะฮะครับหรือจะเป็นตะกรุดเงินนะฮะอันนี้ก็กดนำฤกษ์ที่ด้านหลังนี้ฝังพระหน้าปกปลุกเสกที่วัดละหารไร่อาจารย์ชินพรสุขถิตก็ได้ถวายกับหลวงปู่สวัสดิ์อันนี้ปลุกเสกเมื่อปีพ.ศ. 2546นะฮะครับจำนวนไม่เยอะนะฮะครับกดนำฤกษ์ที่วัดป่าแสนอุดมก็หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะครับด้านหน้าก็จะเป็นตะกรุดเงินนะฮะครับหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะครับก็นี่คือ พระที่จะเปิดให้ทุกท่านได้บูชาองค์ละ200 บาทนะฮะก้นคกก้นทอง ตาบอลทองแบบของหลวงปู่ทิมเลยนะฮะครับอันนี้ก็จะมีตะกรุดเงินและจะมีหมายเลข serial number นะฮะครับให้ท่านบูชาองค์ละ200 บาทจำนวนการสร้างถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะครับจำนวน 1,900 องค์นะฮะแล้วก็จะประกอบพิธีพุทธาภิเษกในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ณ ที่มณฑลพิธีที่วัดป่าแสงอุดมนะฮะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์จำนวน 99 รูปนะฮะครับหลังจากสับเทียนชัยก็จะมีวัตถุมงคลแจกกับทุกท่านเลยนะฮะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็จะเป็นกฎน้ำเลิกนะฮะครับด้านหลังจะฝังพระชัยชินบัญชรน้อยครับก้นอุดผงไพกุมารสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2536แล้วทำพิธีที่วัด บ้านไร่แล้วก็ปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่ธรรมรังสีหลวงปู่ผาดหลวงปู่บัวนะฮะครับแล้วก็มีเกจิอาจารย์อีกหลายๆอย่างนะฮะอันนี้ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะท่านไม่ต้องโทรไปถามไม่ต้องโทรไปจองเลยนะฮะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับกดนำเลิกนะฮะครับก็ได้หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะครับก็จะมี รุ่นพิมพ์ต่างๆนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันครับองค์ละ200 บาทนะฮะครับก็จะเป็นเนื้อ ผงพายกุมารนะฮะครับมีหมายเลขที่ท่านเห็นและมีตะกรุดเงิน1ดอกนะฮะครับท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยก็จะประกอบพิธีในวันที่ 8 กุมภาโดยหลวงปู่สวัสดิ์นะฮะครับก็ที่จังหวัดอุบลราชธานีวัดป่าแสงอุดมนะฮะครับก็ท่านก็สามารถไปร่วมงานหลังจากงานก็จะมีการแจกวัตถุมงคลนะฮะครับหนังสือพิมพ์คมชัดลึก เขาบอกว่า จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเมืองขุนแผนนะฮะครับเกจิอาจารย์แต่ละองค์ดังๆมากก็ได้สร้างขุนแผนไว้หลายเกจิอาจารย์ที่โดดเด่นนะฮะครับก็จะมีหลวงปู่เขียนนะ สำนักสงฆ์ ป่าช้าบ้านพลศิลป์นะอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้รับความนิยมสุดๆนะแล้วก็มาหลวงปู่สวัสดิ์ซึ่งจะประกอบพิธีในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับก็ไปร่วมงานหลังจากเสร็จพิธีแล้วก็จะมีการแจกวัตถุมงคลนี่ครับอาจารย์ธีรพรสุสถิตนะฮะได้ เขาเรียกว่าเทวตาพีมวลสารต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นพายต่างๆนะฮะครับก็ได้มนต์พระมามาติกาบางสกุลแล้วก็เอามวลสารตรงนี้มาผสมกับผงพายกุมารปี 17แล้วก็มอบถวายให้กับหลวงปู่สวัสดิ์เพื่อนำมาเป็นมวลสารในการจัดสร้างพระขุนแผนผงพรายกุมารรุ่นเทพรัญจวนนะฮะครับก็นี่คือที่มานะฮะนี่คือมวลสารเผาที่วัด ระหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะประมาณ 3 ทุ่มเศษก่อนที่จะทำพิธีเทวตาพีก็ได้มนต์พระ เกจิอาจารย์พระคณาจารย์มามาจิตามาติการะบางสกุลนะฮะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปพบกับหลวงปู่สวัสดิ์นะฮะหลวงปู่สวัสดิ์ครับท่านจะมาพูดในเรื่องราวของพระขุนแผนผงพรายกุมาร รุ่นเทพรัญจวนเรียนเชิญทุกท่านไปพบกับผมพร้อมกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามครับและทีมงานอันนี้พี่กี้อุบลนะครับคุณเด่นอุบลนะครับแล้วก็อาจารย์อุ้ยนะครับก้าวยอดนะครับอันนี้ พี่ตุ๊อันนี้ น้องเจมส์นะครับอันนี้น้องโจแล้วก็
น้องแมน
น้องแมนนะครับทีมงานนะครับก็วันนี้มาที่วัดป่า
แสนอุดม
แสนอุดมนะครับนะฮะหลวงปู่สวัสดิ์
ครับ
ภูมิสาโลหรือว่ายาท่านสวัสดิ์นะครับ วันนี้ก็มีการอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวมีการกดพิมพ์นำเลิก
ใช่ครับ
นะครับโดยท่านอาจารย์ชินพรสุรถิตนะฮะมาและมอบบุญสารให้กับหลวงปู่
ครับผม
นะครับผมนะฮะแล้วก็ได้มีการกดพิมพ์นำเลิกและก็จะมีการเขาเรียกว่า ตั้งสัจจะอธิษฐาน
ใช่ครับ
หรือว่าเขาเรียกว่า ปีการบอกว่าอะไรนะฮะจะมี ใครทำรุ่นนี้ปลอมแปลงหรือว่ามีการทำเสริม
ทำเกินทำอะไรก็แล้วแต่ครับไม่ได้
ไม่ได้จะมีการเป็นอันเป็นไปเป็นวิบัตินะถึงลูกถึงเมีย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
นะครับคือถ้าจัดสร้าง999 องค์ก็ต้องแค่999 องค์มีโค้ดมีหมายเลข
ใช่ครับถูกต้อง
กำกับทุกองค์นะฮะจะมีกำกับทุกองค์นะฮะเกินกว่า999 องค์ไม่ได้
ครับ
ก็จะมีภัยอภิบัติต่อคนจัดสร้าง
ครับ
นะครับอันนี้คือถ้า999 องค์ถ้าคือจัดสร้าง 1,999 องค์ก็แค่ 1,000 ตาม หมายกำหนดการที่ลงเอาไว้เท่านั้น
ครับ
ฮะจะไม่มีการเสริม ไม่ใช่พอพระดังแล้วจะมีองค์เสริมขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะกราบเรียน หลวงปู่นะฮะเพราะหลวงปู่เองก็สื่อทางโลกวิญญาณ นะฮะกับแม่พายโดยที่ว่า แม่พายมาบอกว่ารุ่นนี้มีจากการเสริมไม่ได้เลยนะครับแม้แต่ผู้จัดสร้างถ้าเสริมเองก็จะเกิดภัยวิบัติจากครอบครัวและตัวเอง
ครับ
นะดังนั้นรุ่นนี้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมต้องพาคุณผู้ชมมากราบนมัสการหลวงปู่สวัสดิ์ครับกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
เจริญพร
ครับ ครับหลวงปู่ครับ ก็รุ่นนี้เป็นยังไงบ้างครับหลวงปู่
รุ่นนี้มีพลังมาก
ครับ
ตามที่ได้ ปลุกเสกอธิษฐานจิต
ครับหลวงปู่ครับ
จะมีพลังวิ่งอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ในขณะที่ ว่าคาถา
ครับหลวงปู่
ซึ่งเป็นสิ่งที่ ไม่ค่อยมีปรากฏการณ์เช่นนี้เพราะตัวนี้ได้รับ
ครับ
มวลสารชั้นดี
ครับผม
จาก ท่านอาจารย์ชินพร
ครับ
เป็นผู้มอบให้
ครับหลวงปู่ครับผม
เป็นส่วนหนึ่งของผงพายกุมาร
ครับผม
ที่มียานหลวงปู่ทิมแผ่รัศมีครอบคลุมในวัตถุมงคลชุดนี้
ครับ ครับผม
จึงมีพลังตั้งแต่ก่อนที่จะปลุกเสกแม้ขณะที่ปลุกเสกนั้นหลวงพ่อนั้น แทบที่จะประคองตัวไม่ได้
อืม
เป็นพลังที่วิ่งอยู่ตลอดเวลาเลย
อืมครับผม
จึงมั่นใจว่า ขุนแผนชุดนี้จะมีทั้งอิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์เป็นสุดยอดแห่งเมตตามหานิยม
ครับ ครับสาธุ
ด้วยผงศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่
ครับผม
เป็นส่วนผสม
ครับ
ตลอดทั้งพลังจิตอันเข้มขลังพลังเวทอันล้ำลึกที่หลวงปู่ได้ร่ำเรียนมาจาก
ครับ ครับ
ห้าครูบาอาจารย์ ได้ผสมผสานแผ่ประจุลงในขุนแผนชุดนี้
ครับผม
จึงมั่นใจเป็นอย่างยิ่งเป็นที่สุดของที่สุดตั้งแต่ที่ปลุกเสกมา
ครับผม
นะ
นะครับแล้วได้ทราบข่าวว่ารุ่นนี้มีสัจจะอธิษฐานโดยว่าใครการทำเสริมนะครับวัตถุบางคนรุ่นนี้ถ้าทำเสริมจะเกิดวิบัติยังไงครับหลวงปู่ครับ
ก็ได้ เห็นความตั้งใจของ
ครับ
ทีมงานผู้จัดสร้างผู้ร่วมกัน
ครับ
คนละไม้ละมือ
ครับผม
เห็นความตั้งใจอันดี จึงขอตั้งจิตอธิษฐาน
ครับ
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลกล่า ผู้มีหูทิพตาทิพจงเป็นสักขีพยาน หากบุคคลหนึ่งบุคคลใด มีการกระทำปลอมแปลงและเลียนแบบนำวัตถุมงคล ชุดนี้ ไปสร้างขึ้นมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะใดก็แล้วแต่ที่ให้เทียบเคียงกับวัตถุมงคลชุดนี้ ขอให้จงวิบัติ ประสบแต่สิ่งที่เป็นอัปมงคล แต่ถ้าหากมีความตั้งใจอันดีแล้ว มีความที่ ได้รับศรัทธาเกิดพลังศรัทธาอย่างแรงกล้านำไปบูชาก็ขอจงประสบแต่ความสุขความเจริญความร่ำรวยสุขสมหวังไม่ว่าจะเป็นด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมตลอดทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยเจริญรุ่งเรือง
นี่ก็คือ หลวงปู่สวัสดิ์นะฮะวัดป่าแสงอุดมนะฮะครับก็ท่านก็ได้มอบมวลสารและอาจารย์ชินพรก็ถวายผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมนะฮะครับปี 17ครับก็แล้วก็ได้กดนำเลิกครับเดี๋ยวได้ให้ทุกท่านไปชมพิธีปลุกเสกเดี่ยวครับภายใน วัดป่าแสงอุดมโดยหลวงปู่สวัสดิ์นะฮะครับก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังครับเรียนเชิญทุกท่านเข้าไปชมได้เลยครับ
เวยัคขคันธัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ โสมาเลสะโสมาเลสะโสมาเลสะนะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสายสินทาทรงสมุทัยยะทรงอากาศสารพัดจะทรงสวาหะพุทธังทรงอิสวาสุสุสวาอีธรรมังทรงอิสวาสุสุสวาอีสังฆังทรงอิสวาสุสุสวาอี โอมอิมัสมิงทัพปะคนทัพพระมุนีเทวาหิตาตุมเหปริปุญชันตุทุติยมปีอิมัสมิงทัพปะคนทัพพระมุนีเทวาหิตาตุมเหปริปุญชันตุตติยมปีอิมัสมิงทัพปะคนทัพพระมุนีเทวาหิตาตุมเหปริปุญชันตุ ผู้ข้าขอบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดทั้งเทพพยดาอารักษ์ทั่วทั้งจักรวาลอนันตจักรวาลทั้ง16แผ่นฟ้าทั้ง15แผ่นดิน ขอบูชาบารมีพระบุรพาจารย์ผู้ประสาทวิชา ขอเชิญครูทั้งหาอาจมีคุณพ่อเป่งบุญยื่น อาจารย์เป่งบุญยื่น หลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโตวัดชมประทานราชดำริอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ หลวงปู่ศรีสิริจันโท พอคู่กันพอคู่ทมขออัญเชิญสู่ตุขาจะทำการปลุกมนต์ปลุกทั่วมณฑลปลุกเครื่องขังนี้ปลุกอักษรทนทีปลุกไก่กะยี่ทุกสิ่งนานาปลุกน้ำและเลือดให้เดือดขึ้นมาปลุกน้ำอัคราอีกอักษรพระธรรม โอมคลุคลุกูจะปลุกธนะกูจะปลุกทั้งโอกูจะปลุกทั้งอิติปิโสนะโมพุทธายะอาปามัจุปฏิมสังอังกูสังวิทาปุกยปะอาสังวิสโลปุสสะปุภะจงบังเกิดเป็นญาณคุณแผนโอมคลุคลุกูจะปลุกธนะกูจะปลุกทั้งโมกูจะปลุกทั้งอิติปิโสนะโมพุทธายะอาปามาจุปฏิมสังอังกูสังวิทาปุกยปะอาสังวิสโลปุสสะปุภะจงบังเกิดเป็นญาณคุณแผนโอมคลุคลุกูจะปลุกธนะกูจะปลุกทั้งโมกูจะปลุกทั้งอิติปิโสนะโมพุทธายะอาปามาจุปฏิมสังอังกูสังวิทาปุกยปะอาสังวิสโลปุสสะปุภะจงบังเกิดเป็นญาณคุณแผน โอมสิทธิสิทธิให้แก่กิตตังรัตนานังปิยังมามา ราศีงามประดุจดังแผ่นป่าหนางามดังขุนแผนแขนงามดังพระนารายณ์กายงามดังพาทิตฤทธิ์งามดังพาจันทร์สาในเมืองสวรรค์เห็นหน้าอยู่ไม่ได้สาแก่แม่ไม้และโลกมนุษย์อย่างอยู่กันหลงหลักและใฝ่ฝันช่วงชิงกันมีเว้นวายจะลำลึกนึกถึงต้นไม้ก็มางวยงงหลงเสน่ห์จงตามมาใกล้ไม่ห่างเหสมกระเดนึกจะลำลึกถึงพญาหงส์ก็มาหลงลืมถ้ำพระคูหาจะลำลึกถึงพญาปาก็มาหลงและลืมน้ำ จะลำลึกถึงเทวดานางฟ้าทุกวิมานให้ลงมาผูกพันด้วยเสน่ห์ขอจิตขุนแผนเข้าสู่กายขอหน้าขุนแผนทั้งหลายจงสู่หน้าให้มีเสน่ห์เมตตาตลอดไปใครเห็นใครรักใครทักใครชมให้คนนิยมตามมาโอมนะมะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะอรังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสิทธิเมตตาสิทธิสิทธิภวันตุเตนรุ่มมลงพุทธองทางวยยะละรวยละรวยลิ้นละรวยคางละรวยปากละรวยใจลมพระภายพระไปต้องจิตคนทั้งหลายเอหิจิตตังพระรังสุสีสุสังนาร่วมจิตมัวร่วมใจพุทธจับตาซ้ายถ้าจับตาขวายะยินดีอหังนุกานะสังสิโมนะ โอมจิตมามัดจิตมาโอมพุทธคาถาโอมแสนพญาใจปองขอใจปองปานกาบบัวไขขอจะไหลปานเดือมประดาวบนทั้งฟ้าข้าได้เห็นหน้าข้าได้อาปากเบาให้ไหลเข้ามาห่มสีสิทธิสมติดโอมยอดแก้วเสน่หา
หลวงปู่สวัสดิ์ท่านได้ปลุกเสกพระขุนแผนผงพรายกุมารรุ่นเทพรัญจวนนะฮะครับซึ่งจะมีพิธีในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะก็เรียนเชิญทุกท่านเข้าไปร่วมพิธี ก็จะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ 99 รูปที่จะมาเจริญพุทธมนต์แล้วก็อธิษฐานจิต โดยหลวงปู่สวัสดิ์ท่านเป็นประธานครับวันนั้นหลังจากเสร็จพิธีก็จะมีแจกวัตถุมงคลนะที่วัดป่าแสงอุดมนะฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะพระขุนแผนผงพรายกุมารก็จะมีหลายเนื้อนะฮะครับก็จะมีทั้งเนื้อพิเศษจะมีฝังตะกรุดทองคำจะมีฝัง พระหน้าปกนะฮะหรือจะมีฝังพระกิ่งชัยวัฒน์ชินบัญชรน้อยนะฮะครับโดยมอบให้อาจารย์ธินพรสุขถิตนะพระทั้งหมดจะมีโค้ดและมีหมายเลขนะเงินรายได้ร่วมกันสร้างศาลาวัดป่าแสงอุดมก็เรียนเชิญทุกท่าน หรือท่านจะไปบูชาได้ที่วัดป่าแสงอุดมก็เรียนเชิญเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปดูพิธีชมพิธี อาจารย์ชินพรกดน้ำฤกษ์นะพระขุนแผนผงพรายกุมารรุ่นเทพรัญจวนของหลวงปู่สวัสดิ์เรียนเชิญทุกท่านเลยครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
มังคลเสโทสังฆังมังคลเสโท
สัม พุทธัสสะ
นะโมพุทธายะขอขอบคุณ
ได้ยัง
ท่านอาจารย์ชินพรที่ได้เมตตา
เทพรัญจวนครับนี่ก็กดน้ำเลิกแล้วก็มีหลวงปู่สวัสดิ์และอาจารย์ธีนพรสุขถิตนะฮะครับทั้งหมดกดน้ำเลิกในวันนั้นนี่ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะท่านไม่ต้องโทรไปจองนะฮะครับหมดเรียบร้อยแล้วก็จะมีวันที่ 8 กุมภาพันธ์ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับก็จะมีกดน้ำฤกษ์แล้วก็จะหลวงปู่สวัสดิ์ก็จะประจัดพิธีภายในวัดป่าแสงอุดม โดยได้กราบอาราธนานิมนต์พระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ถึง 99 รูปครับนี่คืออาจารย์ชินพรสุขสิทธิ์นะก็ได้กดนำฤกษ์พระขุนแผนผงพรายกุมารรุ่นเทพรัญจวนนะฮะครับเบอร์โทรศัพท์ด้านหน้าท่านสามารถโทรศัพท์สอบถามได้เลยนะฮะครับพระขุนแผนเทพรัญจวนนะฮะครับก็จะมีพิมพ์เดียวแต่เนื้อต่างๆในมากมายนะฮะครับก็เบอร์โทรศัพท์เราขึ้นด้านหน้าครับก็ท่านสามารถโทรศัพท์สอบถามได้เลยนะฮะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ